มาละ สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า มื้อนี้สาวขาเหี่ยนได้ก้อยเนื้อแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องจ้า บ่ได้กินโดนเติบแล้วพี่น้อง คิดอยากไหมจ้า เนื้อสดๆ ใหม่ๆ พี่น้อง บ่ต้องใส่รอยเลือดเนาะจ้า ก้อยแบบนี้เลยพี่น้อง ก้อยเหนียวๆ แซ่บคักขนาดจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาเลยจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า มื้อนี้ได้ก้อยเนื้อแซ่บๆ พี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้อง มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า
มาครับ กินข้าวนำกันครับ ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับ ไม่สุภาพประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ
อ่ะ พี่น้อง
ลงมือ
หิวจนสั่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์อุ้มท้องตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
<laughs> แนวมักเนาะพี่น้อง ผู้มักก็มัก
แซ่บสอง
ผักก็มีซุอย่าง เข้ากันมับ มาละ
สุดยอด มะระข้างรั้วแซ่บดี
ผักมันหลาย กินหยังก็แซ่บ
ลูกโดดนี่เข้าท่าเลย
มันเป็นบักพริกบ้านเฮา มันหนาวมาได้กินบักพริกแห้งพี่น้อง
แบบนี้จะไม่ค่อยเผ็ด
พริกเพิ่นนั่นปลูกก็จะเฮ็ดกิมจิ เพิ่นได้กินแต่หน่วยเขียวเนาะ
ถ้าแบบนี้นะ โห รู้เรื่องเลย
<laughs> หมูถูกไปแล้ว ยามมื้อเช้าเริ่มหนาววีๆ แล้วพี่น้อง
อากาศเปลี่ยนแล้ว กลางคืนหนาว กลางวันร้อนเนาะ
กลางเว็นก็ฮ้อนอยู่ แต่ว่าบ่ฮ้อนหลาย ก็สิ 30 กว่า
ร้อนอยู่แต่ไม่ร้อนมาก
พออยู่
มีลมโชย เมื่อก่อน โห ไม่มีลมโชย ร้อน
ช่วงนี้
อย่างกับอยู่ทะเลทราย
ช่วงนี้ล่ะอากาศดี ยามมื้อแลง เฮ็ดงานแล้วๆ ลมวีๆ
จะพาพี่พาน้องไปเลาะชมทุ่งซะหน่อย
มันเกี่ยวข้าวแล้วเด้ อันนี้ขี้นกใหญ่
มีทั้งมะระขี้นก มะระจีน
ผู้เพิ่นบ่กินก็สิว่ามันกินเป็นตาย้านเนาะพี่น้อง ผู้กินก็แซ่บ ผู้มัก เว้าเรื่องเพหู ลาวอยากจูงเข้าเทิงโตพู้นแหล้ว ความมักลาว กินสุคาบก็ได้อะ
ขมแล้วขมอีกเนี่ย ได้เนื้อมาสดๆ ใหม่ๆ เนาะ
เพิ่นเอาส่ง ทิ้งกล่องโฟมลงปุ๊กก็เอามาเฮ็ดโลดแล้ว <laughs> กินสดๆ เอาไง ว่า บักพริก เทิงจ้ำ เทิงใส่ลาบ ลูกโดดตามอีกเนาะ คันกินหลายๆ คนเนาะพี่น้อง มื้อขึ้นมื้อลงเนาะ แต่มันสิแซ่บคัก ถ้ากินอยู่สองคนก็ว่าแซ่บอยู่
เดี๋ยว เผ็ด สะระแหน่เป็นไงบ้าง
เอาเก็บมาหลาย
ของแท้เลย ลูกโดด อุ้ย โทษ
<laughs>
ลูกโดดนี่ก็ได้
ปาดโธ่พี่น้อง ปาดลงคือกล้วยนี่ คำใดก็ได้ หิวๆ แม่จ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ